เออเราไม่น่าไปขโมยของบ้านหลังนั้นเลย ติดคุกห้าปี
ทำไมถึงโดนจับ
ว่า
ไอ้โจรไม่ดี
แล้ว ออกไปดิ
มาออกคุกได้แล้วมา
ไปเถอะ
ครบห้าปีแล้ว
วันนี้อยู่ในเกม Dig to Escape
ว่าเล่น Dig to Escape
intro น้อยไปหน่อย ไม่รู้จะ intro ยังไงเลย
จะมาแหกคุกกันด้วยช้อนเปล่าสี่อัน
นะ
ไออาร์ตี้มันได้แค่สามคน
อะไรนะ
อ้าว
ละ
ทำไมอ่ะ
กูดบายกันยูเซ็กไ
นั้นต้องทิ้ง
มาเองเข้ามา
ต้องทิ้งหนึ่งคน ใครจะ ใครจะ
เข้า ไม่
ใครจะเสียสละ
รถมี
Get out.
ใครจะเสียสละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปหาวิงโก
ไม่ทันเว้ย อ่าทัน <laughs> ไอ้กันโดนทิ้งอะ
bye bye กัน
Boys see you bro เออยังไงไอ้กันก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะมันมันจะไปนอนใช่ก่อนใช่ไหมเออ
นี่วันที่หนึ่งของการติดคุก
ต้องไป
เฮ้ยไอชาลีมิสเตอร์บีทวันที่หนึ่งของการติดคุก
Who is Who soccer with the ball โตโตฟุตบอลทำไมทำไมมันแหลกจังวะ
นี่นี่เราทำคอนเทนต์มิสเตอร์บีทเลยนะเนี่ย
มิสเตอร์บีมาช่วยกันขุดเร็ว
เฮ้ย mythic mythic mythic
เจอแต่เริ่มเกมเลย
mythic อะไรของเอง
เอา
เองได้อะไรอ่ะ
กล่องอะไรเราไปขายเลยดีกว่า
เองได้อะไรอ่ะ ได้มาเก้าโอเค
เอาไม่เราต้องสุ่มก่อน
ยี่สิบ
Energy Boost เองเราได้ Energy Boost
เบอร์เกอร์โอเค
ทำที่ไงทำไง
Lunch time โอเค lunch time อาหารอาหารอาหาร
ไม่เองไม่จำเป็นก่อนตอนเนี้ย เรายังมี Energy อยู่
เฮ้ยทำไม ทำไมเราได้เลเวลสองอ่ะ ได้พวกเลเวลสอง
นี่ เราบอกแล้วราชันไม่ยอมแพ้ เราจะพยายามต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหนื่อย
ทำไมเราได้พวกเลเวลสองโอเคมา ฮึบฮึบ
ราชันคลั่ง
ราชันไม่ยอมแพ้เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ energy หมด
กระเป๋าเต็ม
สี่กินโค้ก
หนึ่งโคคา
afternoon
สบู่ที่คือชื่อของมันยาทำตกในห้องน้ำโอ้ไอเคในคุกด้วย
บิโกทำสบู่ตก เอ้ยมีสบู่สบู่นี่ดิ มีสบู่อยู่ในดิน
ใครมาเอาสบู่ฝั่งนี้ด้วย
กินเบอร์เกอร์เลย
เก็บให้รุ่นน้องที่อยู่ในคุก
รอพ่อแป๊บนึง
เอ็งพวกนี้กากจังวะ
เก็บ
ขายแล้ว
เก็บเอาไว้ให้รุ่นน้องเป็นของต่างให้ นั่นตำรวจเหรอ
ได้สิบห้า เฮ้ยกลางคืนแล้วปิดเลย ปิดปิดปิด เข้าไอ้เข้ามาเข้ามา
โอ้ยเสียเลย
เอไปอยู่ในคุกใคร
ไปขุดต่อขุดต่อ
แอร์มันขุดแอร์มันขุดโอเคมันยังอยู่ไกลตอนนี้
เอ็งปิดข้างบนด้วยดิปิดเลย
เออปิดปิดปิด มันขุดได้ตอนกลางคืนอะ เกมนี้มันบั๊ก
มันไม่ได้บั๊กเองมันแค่ห้ามออกมาข้างนอกเฉยๆ
เอ็ง
ราชันไม่ยอมแพ้
เอ็งจะปิดด้านบนทำไมอะถ้าถ้ามันไม่เข้ามา
ราชันไม่ยอมแพ้ เออกด F sub surface ก็ได้นี่หว่าเราไม่จำเป็นต้องไอ้นี้ก็ได้นี่ไม่ต้องทำเป็นทางขึ้น
เอ้กังฟู เอ็งจะเอา
แอบมันน้อย
เอาเอ็งจะเอา ending ไหน ending คีย์การ์ด ending ขุดไปด้านล่างสุด ending แอบหนีเอ็งจะเอา ending ไหน เอาขุดไปล่างสุดไว้กังฟู เอาว่าขุดล่างสุด Energy Booster Trade ชิปแบบไม่มีอาหารไม่มีอาหาร
ที่หิว
Energy Booster สิบ
เฮ้ย ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย
เย่
ปกติคุกมันก็ความหมายว่าอะไรพวกคุณไปทำนี้พวกคุณต้องหนีสิ
ทำไมต้องเอา ที่ทำอาหารมาขุดด้วย
เฮ้ยได้เศษเด็กเต็มเลย กระบวนรถน้ำเจ๋ง
เท้าใครวะเนี่ยมัน
ได้ปืน flare ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเองมันต้อง
กังฟูเอาสิงเอาสิงอยู่กับเองเลย <laughs> มองไว้ไม่เห็นเลย
ปืน เดี๋ยวเอง เองของดีมีอยู่ข้างบนสุดอะแบบปืน flare อะเอง flare กันแบบข้างบน
ฮะปืนไฟ
ปืนยิง flare เอง flare กันอะ
เออเรานึกอะไรได้เราสไลด์อีได้ในเกมนี้ได้ไหม
สวย
สรรหาบั๊กอีกแล้ว
เอาข้าวมาฮอทดอกฟรีโอเคสวย
ไม่เราทำไม่ได้เกมนี้
เอาฮอทดอกมา yes
มี
ไปกันต่อ
แฟร์เฟสอะไรนะเอ๊ะ ที่อะไร
เองเอาฮอทดอกฟรีด้วยดิ
เอามาแล้ว เจอโครงกระดูก
แล้วไอเองเราเพิ่งเห็นชุดบิงโกมันทะลุ
ถ้ารู้อะไรอ่ะ
ชุดบิงโกมันไม่รู้ยังไงอ่ะมันเหมือนใส่อะไรอ่ะของปลอมอ่ะมันใส่ของปลอมทะลุออกมา
ยังไงวะ ไม่เจออะไรเลยเนี่ย ไหนบิงโกคือยังไง
เออจำได้เราจะเทรดไอ้นี่ว่ะ
เออมันใส่ ใส่ของปลอม
เราได้ big sack แล้ว เฮ้ย ใครไม่เอาไอ้นี้เนี่ย epic
เฮ้ยชิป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 ปิดโอเคขุดด้านบนนี้ดีกว่าเฮ้ยทำไมมีค้อนใครปิดวะ
จะเลี้ยงดูคุณ
ราชันไม่ยอมแพ้
ราชันจะหนีออกไปให้ได้
ไอ้กังฟูมีก้อนทองอยู่ด้านบนสุดอะไรวะเนี่ย
Bro
ทำไมด้านบนมีของดีอ่ะเลเวลสี่เองมันมีหลาย
ที่
ending เราจะขุดไปด้านล่างสุด ending ที่พวกเราจะทำคือขุดไปด้านล่างสุดเอ็กยูเอ็กอยู่ตรงไหนนะไอ้กังฟูเราหายไม่เจอ
พูด
แล้วหนีออกมา
อีใครชิปอะใครเปิดประตูไอ้กังฟูเอ็กไปเจอเจอมันเซลเลย
เฮ้ย Energy Booster เราต้องการสีบ
และฉันขึ้นไปยังไงเนี่ย
อืมแฮมเบอร์เกอร์เก็บดองเอาไว้เลย
เออขึ้นไปกันได้ยังไง
โอ้โห ช่วยกันขุดช่วยกันขุด
ขึ้นมาไปยังไงกูขึ้นไม่ถูก
ฟุตบอล World Cup
โอ้ยหิวกูขึ้นไม่ได้
Hammer โอเคกินฮอทดอก
มีของดีกว่านี้ไหม
Lunch time
ไปเอาอาหารฟรี
เย่ข้าวฟรี
ซื้อโค้ก
ถูกค่ะ
อุ้ยขุดต่อ
บิงโกเองช่วยแต่งตัวให้ดีกว่านี้ด้วย
ไอ้กังฟูเจอ mythical เจอกล่อง
เจออะไร
กล่องเอาสุ่ม free item แอปเปิลมันก็ไม่ได้ดีนี่หว่าตื่นเต้นเฉย
มีซากสบู่ของ
โอ้ยกังฟูชาติไหนจะได้ลงไปเนี่ยใครเจอ mythical อีกแล้ว
ฉันเจอทอง
mythical มันไม่เหมือน mythical เลย
ไดนาไมต์
ฮัลโหลเวอร์เด
กังฟูเอารวม mythical อีกแล้ว
เป็นระเบิดที่ไป
super roll มันใช้ Robux หรือเปล่า mythical ทำไมเจอเยอะจังอะไอ้กังฟู
เจอแร่
ลึกไงเปล่า
ชิปแล้ว
เรื่องของกาดีโอ้มิติอีกแล้ว
กูปิดหนีกูออกไปซื้อของกูหิว
แล้วได้ Energy Booster เอง
เราจะ เราจะไปขาย
โคตรเยอะเลย
ขายกันดึก booster
เออเราลืม เฮ้ยกาเดินช้านี่หว่าใครปิดประตูอัด
เฮ้ยมองอะไรไม่ เจอซุปเปอร์โรอ่ะไม่ได้
เฮ้ยไอ้กัดมันเข้ามาได้มันเข้ามาได้
เบอร์เกอร์โอเค
ไอ้บิงโกตายไอ้บิงโกมันตาย
เอา
โอเค
มันเกิดใหม่ได้ไหม
ได้ฟรีด้วย
มันเกิดใหม่ได้ปะ
เกิดไปได้
โอเคสเก็ตบอร์ด mythical อีกแล้วไอ้กังฟูเจอเป็นล้านนั่นนะ
กูอยากได้ตังค์โว้ยตอนนี้กูจน
Chicken Jerky
เขาคือจ็อกกี้ขี่ไก่
กูขอตังค์หน่อยกูหิวอ่ะ
กินโค้กเลยใครเจอ flare gun พั่วเลเวลห้าไอ้กังฟูเราเรามีของ level max แล้ว
เฮ้ย ไดนาไมต์ออกมา
ถ้ายังไม่ได้พัวเลยเองแย่ของกูขุดดิ
เนี่ย super roll เนี่ยได้อะไรไม่รู้ใครแย่งไอ้บิงโกไม่มีใครแย่งอ่ะ
เย่ได้
ไอ้นี่หลุมถูกหลุมใช่ไหม
แฮมเบอร์เกอร์
เซลเลยเองเรามีของเรามีพวก level max กันอ่ะ
เฮ้ยขโมยหมด
ถ้ายังไม่มีตังค์
ไอ้กังฟูเองเอาตังค์ซื้อไดนาไมต์ให้หมดเลยเองซื้อไดนาไมต์เยอะๆอ่ะ
เฮ้ยข้าวเที่ยงขายป้ายเลยโอ้
โค้กอ่ะ
โอเค
ซื้อไดนาไมต์เยอะๆเลยซื้อมาหก
เราขอบอกเลย
กังฟูลบ
กูงดเอง
เชี่ยมีอะไรบ้างวะเนี่ย
ฮัลโหล
เราคือโจรมือไว
ตัวมือไวเหรอโอ้โหอะไรบ้างวะเนี่ย
ขายบ้างวะเนี่ยกูกูอยากได้ของมีโดริโตสขายได้แค่อืม
Green Bean what you mean
โอ้
ระเบิดเพิ่ม
กูไม่มีของ
ปรูมา
ขอของบ้างเถอะกู
เฮ้ยอย่าขโมยของกู
Steal
ไม่ใช้แล้วระเบิดแม่งโดนคนขโมยของหมดเลยแอบแอบแอบโอเค
เอ้ยวิงโกเองเก็บตะ เนี่ย ของทั้งนั้นเลย
อย่าหันมา
เอาของ
สวยสี่สิบเก้า
แล้วเก็บ uncommon ไปก็ได้
เฮ้ยมองไอ้กังฟูมองแล้วไม่เห็นเลย มืดโอ้มืดจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอบแป๊บนึงแมง เอ็งหันหลังไปดิ กังฟูหันหลังไปดิ กังฟู
เห็นแล้ว เราชอบเสียงตายมากกว่า
โอ้มิติคอล
เปิดบทเจ็ดกง
เออโดริโทสของดีเองโดริโทสของดี ราคาโคตรต่ำแต่ขอแต่มันให้โคตรเยอะเอเนจี
ใครมันมุดท่อแอบกันอยู่
กูนี่
โอ้โห
นอ นเดอร์
โอ้
เจ
มา
เรามีเงินเยอะแล้ว
item ใหม่ item ใหม่ ระเบิด
เอาไซริงมา
เชสเหรอ
มันอยากได้อะไรที่ดีกว่านี้
ว้าวโทฟี่
โดนนับ
เกอร์
เลย ฉันได้ของที่ดีกว่าเดิมเก็บของต้องเปรตทิ้ง
ได้ของมาเพียบเลย item ใหม่คืออะไร
ไม่รู้
Energy Boost พัว
เออตอนนี้เงินเราไม่ต้องห่วงแล้วเงินเรามีเยอะแล้วเราขุดไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
ตัว ไอ้มันขายแต่ของกระจอกอะมัน
กูไม่มีตังค์ตอนเนี้ยปัญหาของกูคือกู broken ว่ะเพื่อน
เอาระเบิดมา
ไดนาไมต์ ว้าว
คือ give me some money please and I pay
ใครขโมยกล่องกูไป
หัวกะโหลกคน
แล้วแอปเปิลอีกแล้ว
หัวกะโหลก
กังฟูเองขโมยของเราทำไม
โหล
ฮอทดอก
เราไม่สนแล้วเรื่องเงินเราจะขุดอย่างเดียว
นักโทษไปกินข้าวหมดแล้ว
เฮ้ยเองไปเอาอาหารฟรีแล้วไม่ทันแล้ว
ไอ้พวกช้าเอ้ย โบนสกู ของเยอะจังอะ
เราสุ่มได้เรื่อยๆอะตีตอนนี้ แล้วเราได้แต่อาหารอะ
ของโคตรเยอะเลย
ตอนนี้ตอน
ไอ้
ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องหิวเลยเองอาหารเราเยอะเกิน
เรามีร้อยยี่สิบสองแล้วเนี่ย
มองมันกินอย่างไรพวกกูกูนี่กินอย่างจบ
เอ็งขุดไปด้านล่างสุดเลยเพราะ ending ที่พวกเราทำคือ ไปล่างสุด
ได้
อันนี้ชั้นไหนเนี่ยชั้นหิน โอ้
ใครก็ได้เก็บขยะให้ที
เก็บอยู่
No I'm hungry.
ไปเก็บของทั้งหมดนั้นเลยเลยเราเงินเยอะละเรารวยแล้ว
ร้อยยี่สิบสอง
เองเองมีตังค์ส่วนกูไม่มีจบนะ
ใครขายไดนาไมต์อะไรไหม ไม่มีสักตัว ใครขายไดนาไมต์
กูกูวิ่งวิ่งละจริงจริงจริง
โอ้ มองแล้วไม่เห็นเลยตาบอด โอ้ my gosh
เออเราเก็บให้ครบเลยก็ได้เราจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องขยะที่มันบางบางทางอยู่
อุ้ยแอบแล้ว
โอ้ยเกาฟูอยากกับแคฟใจวิ่ง <laughs> รูโคตรเยอะโคตรเล็กอะ
เองกู
เราเน้นเอาไปอย่างเดียวเราไม่ได้เน้นคือไอ้นั้นอย่างเดียว
อย่างกับแคฟไดวิ่งอะ
เฮ้ยตอนนี้เรามีอาหารโคตรเยอะในกระเป๋า
ส่วนตอนนี้กูไม่มีตังค์เลยสักบาทเดียว
ก็มาเก็บดีของเต็มเลยเนี่ยที่
เราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปแล้วเอง เราขุดรัวๆเลยเราไม่จำเป็น
เองขุดไปเลย มีใครเฮ้ยนี่มีคนขาย
มันต้องขอ
Great Sack ไอ้กังฟู
กดซื้อดิ
Great Great Sack
ไหนอะ ไปขายอะไร
มีถุง
ไปใส่ริงเพิ่มเราต้องการยา
รู้สึกติดยัง ตอนนี้กำลังขยายรูน
โอเคเรากลับมาจนแล้วเอง
จะให้
ฟุตบอล World Cup ว้าว อันนี้รูถ้ำใครนะโอ้โห
เราเอาอาหารฟรีแป๊บนึง
ไอ้กังฟูเองขุดให้รูมันใหญ่กว่านี้ด้วย
ไม่ได้
เกมใช้วิ่งไง
คือตอนนี้เราฟาร์ม energy เต็มกระเป๋าเลยเองเราพร้อมแล้ว
กูไม่พร้อมอย่างแรง
อาหารโคตรเยอะ
อย่าแย่งของ
ดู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  cave diving เราลงได้คนเดียวอะ
ไอ้ตุ๊กแบบ
Let me know
กูลง
Let me know
โอ้ติดหน้าอกใหญ่เกิน
ทรงตัวขั้นสูง
เรารอเอาระเบิด
โอ้ชิต
โอ้ my cave diving มาก
แล้วได้แต่อาหารตอนนี้คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องขึ้นแล้วเอง
โอ้ชิตกูติดหน้าอกใหญ่เกินขยายขยายพื้นที่พัก อะไรลูกของ
ใครขุดอะไรลงมาเมื่อกี้เราเก็บได้พอดีเป๊ะเลย
เมื่อกี้เอาขุดทองได้แล้วไม่มีคนเก็บเลยนะ มิติคอล สุ่มเลย ใครเจออะไรอีกอะ
ได้แรงผิว
มิติคอล
เฮ้ยดูสิตอนนี้เราลงหนักเราลงไปไกลที่สุดแล้ว ไกลจนตอนนี้เราไม่ใช่คนแล้ว
เองคือ
กูตายคือ
เองคือ
ตายเลย
เองคือ
Caveman
มันทำ
ใครวะ ชิบะ
อ่าคอยนะห้องกุลีห้องกุลี กุลี
เอ้ยเอาแต่ไปขายของมันมา Get out
ช่วยขยายรูน
โอเคค้างใช่
เนี่ยอาหารเราเต็มกระเป๋าเรามีพอที่จะเราขุดไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องขึ้น เราได้เบสแล้วนิววีดิกเกอร์
เหนียว
ไม่เชื่อ
โอ้
มองอะไรไม่เห็นนะช่วย เกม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  มิสเตอร์เกม
วิ่งกูแอบแล้ว
เช้าแล้ว
อืม ขอตั้งเลยครับพี่ผมไม่มีตังเลย
ช่องแคบไหมของเรา
Cave diving อ่ะ
เราจะขุดจนกว่าจะเจอรอยแยกอะ
เฮ้ยมันไหลไหลลงไปเรื่อยๆเลยมันเก็บ item ยากอยู่
โอ้ยมันลึกมากเลยอะรู้สึกน่าอกคุยอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้
ไอ้กังฟู
เฮ้ยวิโกเองลงไม่ได้อะดิ
ใกล้ถึงจุดจบแล้ว
ลงลำบาก
ช่วยด้วยของเต็มของกองอยู่เต็มเลยแล้วขุดต่อไม่ได้
เอา item มาไอเชฟ อาหาร สวย chicken wing
เฮ้ยไอ้นี้ดิ
เราย้ายที่ขุดแป๊บนึง
กรอบ
เราย้ายที่ขุดก่อน
หิน
ของมันกองเยอะเกิน เฮ้ยเราเจอกุญแจเอง
กุญแจเลย item เหรอ
แล้วขึ้นมาจากด้านใต้หลังจากผ่านมาพันปี
เองคือไอ้คนนั้นบอกไอ้ที่เป็นคนเหมืองที่ขุด
โอ้ย
จนเจอเพชร กับอีกคนที่
เฮ้ยไดนาไมต์
มันคือสตีฟโอ้ยติดหน้าอกโอ้ย
ไอ้ซื้อไดนาไมต์ไดนาไมต์รัวๆเลย
โอ้ยนี่มันดู
เราซื้อรัวได้เหรอเอง
หมายถึงเราซื้อให้หมดอะ
โอ้ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ยดินแดนลึกลับเลย กูเล่นได้ไงวะเนี่ย
เอาลงไปต่อ เราท้าให้เองลงไปที่ในรูเราให้ได้แบบโคตรลึกอะ
นี่กู ไปอยู่ไหน
ถ้าเกิดเองลงไม่ได้พยายามหันหน้าจอเอาอะ
นี่กูอยู่ในดินแดนคนลึกลับแล้วก่อน
ไอ้กังฟูมีระเบิดสิบเจ็ดอัน
เนี่ย เออกูไป อที่สองนาที
กังฟูเรามีระเบิดยี่สิบอัน เรามีระเบิดยี่สิบอัน
เรามีกล่องหลายอัน
มัน
เราจะระเบิดเราเดี๋ยวระเบิดให้
เอ้ยเราเจอกุญแจอ่ะเอง
กุญแจอะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
กุญแจที่เป็น item เหรอ
โอ้น้อง
item ระดับ epic อะไรปะเนี่ย เราเจออยู่
ของโคตรเลย
เอ้เราไม่เก็บ
เราขุดถ้ำที่เราเข้าได้คนเดียวต่อดีกว่า
เราจะไม่เก็บของอะ
มัน
item ใหม่เหรอ item ใหม่อะไรวะ
ขายไก่ทอดให้กู
ไอ้บิงโกเองเข้ามาได้ไหมดูถ้ำเรา
เข้าง่าย
ได้อยู่เอ้ยได้คีย์การ์ดเอง ไอ้กัมพูขึ้นมาขายที่ ต้องการสองร้อยเอง
ไอ้กังฟูไม่ไม่ใช่ไอ้วิโก้ไม่ซื้อมันเป็น
กัมพูได้คีย์การ์ด
ending อีกอันนึง
อ๋อฉันนึกว่าเป็น ending ห้องเก็บของเลย
เราทำ ending นี้ขุดไปล่างด้านล่างสุดเลยนะ
งั้นฉัน
As you say bro
ตามชื่อเกม Dig to Escape
จะไปหาของกิน
เอาอาหารมา
นี่คือการปล้น
ไปแล้วเราไม่อยู่แล้วเรากลับแล้วเราหนีแล้ว
อ้าว ไอ้เปรตผ่านไม่หรอ เอา อ๋อ
วิ่งเหรอ
ดูดู ดูซิกชิส มีเพลงสุดมัน
ทำไมเพลงคุณด้วยครับ
ซิกชิสซิกชิส ดูทางขวาทางขวา
เฮ้ยเดินติด
อุ้ยทำเป็นเล่นมันวิ่งเร็ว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 
โอ้ย
ขวาขวาขวา
อ้าวทางตัน
กระโดดดิ
ทางตัน
ไม่ต้องเลี้ยวอยู่เองเลี้ยวแล้วมันทำให้ช้าลงกระโดดเลย
อุ้ย ขวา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 
มองไม่ถึง
มันบอกให้หาบันไดเอง
ไม่รู้อ่ะไปเรื่อยๆกัน
ถ้ารู้ว่าระยะใหญ่ไม่มี
ซ้าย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 
เองรู้ใช่ไหมว่ามันกระโดดได้อะ
ดู
แล้วจะเป็นไม่
ปึ๊บกระโดดเร็วขึ้นเยอะ ซิกชิส มันตามมันตาม
จริงๆแล้วบิงโกเป็นแควกไมล์หรือเปล่า
Yes
เอ๊ะ
my sharp ending
ยี่สิบสามนาทีเอง
speed run เว้ย my sharp ending กลับล็อบบี้เลย
ไม่ทำอีก ending หนึ่งมา
My sharp ending จบเป็นเรียบร้อยกับคลิปนี้ My sharp ending บายบาย
จ้า